สวัสดีค่ะ JK โน นำเสนอให้ชมกับที่ดินพร้อมบ้านนะคะ แปลงนี้นะคะเนื้อที่ขนาด สอง ไร่ แปดสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ ได้พื้นที่กว้างๆ ตอบโจทย์แห่งการอยู่อาศัยแบบสไตล์บ้านสวนเลยนะคะทุกท่าน บ้านสวนในชุมชนค่ะ พื้นที่กว้างๆนะคะ ราคาสุดประหยัดค่ะ แปลงนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองเหียง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีค่ะ มีบ้านพักหนึ่งหลัง พร้อมที่ดิน สอง ไร่ แปดสิบเจ็ด ตารางวา ตัวบ้านนะคะ สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องรับแขก มีบ่อน้ำค่ะ ที่ดินอยู่ห่างจากตัวเมือง เก้า กิโลเมตรนะคะ บรรยากาศดี ร่มรื่น น้ำ ไฟ มีพร้อม เดินทางสะดวก ติดถนนคอนกรีตค่ะ พื้นที่ว่างนี้สามารถลงสวนลงต้นไม้ได้สบายเลยนะคะ ตั้งอยู่ในชุมชนด้วย มีเพื่อนบ้านไม่เหงาไม่เปล่าเปลี่ยวค่ะ ราคานะคะปรับลดค่ะ เหลือ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ สนใจนัดชมหรือว่าต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อทักได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป ในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ หรือว่าต้องการลงโฆษณา ติดต่อทักหาแอดมินได้เลยตรงคำอธิบายเพิ่มเติมค่ะ มีบริการรับลงโฆษณาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ